เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม projectxl ครับผม วันนี้ฮะผมมาทำ challenge challenge หนึ่งเรียกได้ว่าเป็น challenge ที่ ค่อนข้างจะเสียงบประมาณเยอะพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ฮะผมจะมาทำการ summon เชนลอนทั้งหมด สิบ ครั้งครับผม อ่าภายใน สิบ ครั้งนี้ ผมจะเลือกเป็นเผ่าเท่านั้นเลย เพราะว่า ในตัวของการ summon เชนลอนเนี่ย เผ่าคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะเลือกนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าระดับที่อยู่สูงที่สุดของเกมนี้ก็คือระดับ mythic นะครับ คือพลังเนี่ยจะมีแค่ legend ชุดเนี่ยจะมีแค่ legend จะมีแค่เผ่าเท่านั้นเลยนะครับที่จะมีสูงถึง mythic นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับผมจะทำการสุ่มจนกว่าจะออก mythic <laughs> ใน สิบ ครั้งนะภายใน สิบ ครั้งไม่รู้จะออกไหมนะถ้าเกิดพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Like กดแชร์แล้วก็ไปดูกันเลย let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักหากคุณกำลังมองหารหัสใหม่ในราคาถูก ร้าน DzeedShop มีรหัส map Blox Fruits เช่นไก่ตันผลโมจิตื่นผลจิ้งจอก ผลเสือเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่า และรหัส map All Star เช่นรหัสตัว เจ็ด ดาว รหัสเทพเงาชาย เจ็ด ดาว และมีบริการฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass กดผลปีศาจ map ต่างๆ รวมไปถึงเติม Robux rate สุดคุ้ม ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ผมได้เตรียม summon เชนลอนเรียบร้อยแล้วนะ กินเข้าไปเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งชุด ตรงนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นเป็นทีมงานของผมทั้งหมดเองนะ ที่มาช่วยกันฟาร์มบอส drop ตัวอ่าดราก้อนบอลนะครับ มาให้ผมสุ่มนะ เรียกได้ว่าคลิปนี้หลายชั่วโมงมากๆครับ บอกเลย สิบ ชุดตรงนี้ <laughs> มีมากกว่า ห้า ชั่วโมงแน่นอนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลา สาม สอง หนึ่ง และไป อะไรอะ เผ่าอะไรฟานาลิสเผ่าอะไรวะ เอ้ยเผ่าอะไรผมดูโทโร่แป๊บ โอเคเดี๋ยวผมขอดูโทโร่นิดนึงนะที่ได้มาเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเฟนาลิสเฟนาลิสอะไรลิสลิสนี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าลิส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  เฮ้ย อะไรอะ ฟานา ฟานาลิสเหรอ เอฟเฟกก็คือ สี่สิบห้า boost all strength เหรอ ability เฮ้ย เผ่านี้ดีนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ย ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสาย strength คือสายที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ เพราะพลังที่เก่งที่สุดในเกมมันคือสาย strength หุ้ย อันนี้จริงๆถือว่าใช้ได้แล้วนะ ผมจริงๆผมไม่ควรสุ่มต่อนะ แต่ก็ <laughs> ตั้งใจไว้แล้วว่า mythical เท่านั้น อ่ะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกินดราก้อนบอลเลยแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แป๊บนึงหาลูกที่ห้าก่อน ที่ห้า สอง สี่ อ่ะ ห้า สอง สี่ หก และลูกนี้ก็คือลูกที่เจ็ดโอเค มา ตัวที่สองขอดีๆ ไม่อยากเจ็บเยอะนะ ขอร้องเลย สาม สอง หนึ่ง ไป อะไร ไซย่าว่ะ เฮ้ย จริงๆ เผ่านี้ดีนะครับ เผ่าไซย่าเนี่ยดีนะ เป็นเผ่าที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ไซย่าอยู่ลึกลงมานะ คือตรงเนี้ยจากความเข้าใจของผมเองนะ ยิ่งลึกลงมาเรื่อยๆยิ่งดีนะครับ ซึ่ง เผ่าบูเนี่ยมาจินเนี่ยเป็นระดับ mythical เว้ย ไซย่าเนี่ยมันรองจากมาจินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าโหดมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เอฟเฟกต์นะครับ จะบวก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ base damage นะ แล้วก็จะ boost อ่าตัวไซย่าฟอร์มเนี่ย stat คูณสองด้วยนะ แถมคูณสองอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้มันแปลว่าอะไรอะ่ะ ไม่รู้แหละนะ แต่มันจะคูณสองตอนที่เราเปิดร่างไซย่าฟอร์มอยู่ หุ้ย นี่มันเป็นเผ่าที่เกิดมาเพื่อไซย่าเลยนะครับ จริงๆอันเนี้ย ดีมากนะ โคตรดีโคตรเก่งเลยนะครับ ใครได้นี้คือคุณพอใจได้แล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนี่คือคอนเทนต์ผมพอไม่ได้นะครับ มาต่อกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเอาดราก้อนบอลออกจากกระเป๋าก่อน อ่ากระเป๋ากระเป๋าตัดนี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค กินต่อเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมวะสามลูกปะ โอเค สี่ สองสี่อ่ะละห้าเดี๋ยวผมหาลูกที่หกแป๊บ สองสี่ห้านี่ห้า อ่านี่หก ป๊าบ สองสี่หกเจ็ดโอเค มาเรามาดูกันครั้งที่สามผมจะได้อะไรนะ นับสามสองหนึ่งและ ไป โอ้ ได้เผ่าเดิมจริงๆอันนี้เก่งเรื่องฟาร์มมากนะครับ เก่งเรื่องฟาร์มมากๆเพราะมันเป็นเผ่าเดียวที่ดูดเลือดได้ในเกมและดูดแรงมากๆนะแต่ ก็ยังไม่ดีนะครับยังไม่ดีนะโอเคต่อต่อเลยเผ่านี้ผมรู้จักอันนี้คือเผ่า demon นะครับไม่ต้องไปดูนะจะ regen เลือดแรงแล้วก็ดูดเลือดแรงนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกจากกระเป๋าเพิ่มก่อน เอามาต่อเลย สามสี่ เจ็ด แล้วหนึ่งสองสามเอาออกมาให้หมดเลยแล้วกันโอเค ไหนลูกที่หนึ่งอยู่ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว ห้าอยู่ไหน สองสี่หกเอาหกก่อนก็ได้ สองสี่หกเจ็ดเอาเจ็ดก่อนก็ได้ ห้านี้หรือเปล่าสองสี่ห้าโอเค โป้งโอเค มา มาขอเหอะวะ ขอดีๆเถอะวะ มันจะครึ่งทางอยู่แล้วนะ สาม สอง หนึ่งและ ไป เฮ้ย โอ้โหตบมือแตกเลย ได้แล้วได้แล้ว ว้าว นะเผ่านี้ฮะดูกันอยู่เมื่อกี้ดูกันอยู่เมื่อกี้เลยนะครับนั่นก็คือเผ่ามาจินบูนั่นเองนะครับเป็นเผ่าที่แม่งโคตรจะเก่งนะทำไมถึงเก่งเรามาดูกันนะครับเผ่านี้คุณจะได้เลือดคูณสองนะครับ damage boost เนี่ยนะนี่เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์ติดตัวเลยนะเอฟเฟกต์ติดตัวเลยคือมีปุ๊บ damage คือคูณเกือบเท่าตัวนะครับแถมตรงเนี้ยคุณจะได้ speed boost ด้วยก็คือวิ่งไวมากๆนะครับตรงนี้ก็มี skill พิเศษให้อีกนะครับเป็น skill T skill เฉพาะเผ่าอีกโหดสัตว์นะครับมันจะหลับไปแป๊บหนึ่งแค่ห้าวิหลังจากนั้นเลือดจะกลับมาเต็มโคตรขี้จะโกงนะครับ โอเค ได้ละนะ อีกสองเผ่าคุณอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้ถ้าเกิดอยากให้มีคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมถือว่าผมสำเร็จแล้วนะ ผมถือว่าผมสำเร็จแล้วแล้วกันนะครับ ได้ผมบอกเลยนะ ออกยากโคตรๆ mythic นี่แม่งออกยากโคตรๆนะครับนะเพราะตอนที่ผมยังไม่ทำคลิปนะสุ่มไปเป็นสิบกว่าทีละสิบยี่สิบทีเลยไม่ออกนะครับอ่ะอีกสองเผ่ามาดูกันก่อนแล้วกันนะก็จะมีตัวจีเลนนะครับ เผ่าจีเลนเนี่ยเป็นเผ่าที่โหดมาก โหดกว่ามาจินบู ถ้าเกิดคุณเป็นสายที่เน้น skill โป้งเดียวแตกเพราะอะไรรู้ป่ะ ทุกอย่างเหมือนมาจินบูยกเว้น skill กดครับ skill กดของเขาก็คือจะคูณ damage สิบเท่า คุณฟังไม่ผิดครับ คูณไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟังชัดๆ คูณ damage สิบเท่า คือมึงกดแล้ว skill อะไรก็ใครแตกหมดอะคือคือมึงกด skill ปุ๊บ ต่อให้พลังมึงกากที่สุดก็ skill เดียวแตกทุกคนครับ damage คูณสิบเท่าเวอร์มากๆนะจริงๆผมอยากได้เผ่านี้นะครับ แต่ออกมาจินบูก็โอเคแล้วนะ ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอใช้ก่อนเนาะอ่าและอีกเผ่าหนึ่งก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ เผ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะคูณเลือดสองคูณ damage สองแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เป็นเผ่าที่ไม่มี skill กด แต่ว่าความโหดก็คือให้ damage มาคูณสองเลย ไม่ต้องกด อืม อันนี้ก็แอบโกงนะ แอบโกงนะเนี่ย เอาจริงๆ คูณสองนะครับ คนอื่นได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ไอ้นี่คูณสองเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันคลิปนี้ โอ้โห คลิปจบไวจังอะคลิปจบไวจังอะ NUTNGa ก็ดวงดีเกินนะ แล้วถ้าเกิดคลิปหน้าอยากเห็นผมสุ่มอะไร หรือว่าอยากให้ทำอะไรใน projectxl ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แต่ไลค์ต้องเยอะนิดนึงนะ คลิปนี้ผมขอ สี่สิบ ไลค์แล้วกัน ถ้า สี่สิบ ไลค์เนี่ยอาจจะมี อี พี สอง นะครับ อ่า โอเค วันนี้ไม่รบกวนเวลาแล้วนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โอ้ย นอนหลับฝันดีละ บ๊ายบาย <laughs>